เรียนคนครสวรรค์ก่อตั้งเมื่อปีพุทธศักราช2439ได้รับพระราชทานนามจากพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวโรงเรียนรรทำทิติวงพิทยาคารตั้งนวัดโพธารามพระอารามหลวงครูใหญ่คนแรกคือพระครูธ,ธรรมทิติวงคีริเคต่อมาย้ายมาี่่ัันนรสสวรระ์พระอารามหลวงและย้ายล่าสุดมาอยู่ทีเบรเเวณเชิงเขากบ เลขที่173หมู่13ถนนม,มาตุรีตำบลปากน้ำโพอำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์บนเนื้อที่38ไร่2งาน78ตารางวาโดยมีท่านชั่วสุวรรณชินเป็นครูใหญ่และเปลี่ยนชื่อเป็นโรงเรียนนครสวรรค์มาจนถึงปัจจุบันโรงเรียนนครสวรรค์ เปิดสอนระดับชั้นมาเทยมศึกษาตอนตอน้นและระดับชั้นมาเทยมศึกษาตอนปลายเป็นโรงเรียนมัธยมศึกษาขนาดใหญ่พิเศษจัดแต่งการบริหารงานออกเป็น4กลุ่มบริหารงานคือกลุ่มบริหารวิชาการกลุ่มบริหารงบประมาณสินทรัพย์และบุคคลกลุ่มบริหารกิจการนักเรียนกลุ่มบริหารทั่วไปมีคณะกรรมการบริหารโรงเรียนและ คณะกรรมาการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานของโรงเรียนนครสวรรค์กำกับดูแลการบริหารงานให้เป็นไปนตามระเบียบมีสมาคมจิตเก่าโรงเรียนนครสวรรค์สมาคมผู้ปกครองสมาคมผู้ปกครองและครูโรงเรียนนครสวรรค์คือข่ายผู้ปกครองโรงเรียนนครสวรรค์และชมรมครูโรงเรียนนครสวรรค์ให้การสนับสนุนการจัดกิจกรรมต่างๆของโรงเรียน é. โรงเรียนนครสวรรค์ เปิดสอนตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐานพุทธศักราช2551และหลักสูตรของโรงเรียนเช่นโครงการห้องเรียนพิเศษโครงการดาวรุ่งมุ่งโอลิมปิกโครงการส่งเสริมความสามารถพิเศษคณิตศาสตร์วิทยาศาสตร์พอสวทสมทบโครงการห้องเรียนพิเศษวิทยาศาสตร์โครงการห้องเรียนพหุภาษา MP และห้องเรียนทั่วไป โรงเรียนนครสวรรค์เป็นโรงเรียนแข่งขันสูงโรงเรียนมาตรฐานสากลโรงเรียนที่มีมาตรฐานตามเกณฑ์รางวัลแห่งคุณภาพสำนักงานคณะกรรมาการการศึกษาขั้นพื้นฐาน o b q a โครงการโรงเรียนซิตเตอร์ h o o l บูรณาการกับหลักสูตรอาเซียนอาเซียนคลลคลกชัอมสอบบกและดำรงไว้ซึ่งความเป็นไทยตามหลักปรัชญายของเศรษฐกิจพอเพียง ื่อมุ่งเน้นคุณภาพผู้เรียนให้มีมาตรฐานตามมาตรฐานสากล Smart Student ฉลาดอย่างสง่างามมุ่งเสริมความสามารถด้านวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีสิ่งแวดล้อมภาษาคุณธรรมจริยธรรมค่านิยมที่ดีงามดำรงไว้ซึ่งความเป็นไทยใส่ใจปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง วิสัยทัศน,นรร์โรงเรียนคนครสวรรค์โรงเรียนนครสวรรค์ก้าวล้ำนำหน้าสู่สากลโดยมีพันธกิจและเป้าประสงค์ที่สำคัญคือพัฒนาคุณภาพผู้เรียนสู่ความเป็นสากล smart student ฉลาดอย่างสง่างามด้วยเหตุผลดังกล่าวผู้บริหารและบุคลากรทุกคนของโรงเรียนคนครสวรรค์จึงมุ่งมั่นตั้งใจทำอย่างเต็มกำลงัง เป็นความสามารถพัฒนาคุณภาพผู้เรียนให้บรรลุวิสัยทัศน์พันธกิจและเป้าประสงค์ของโรงเรียนโรงเรียนนครสวรรค์จึงได้จับบริการเสริมสนับสนุนคุณภาพผู้เรียนห้องสมุดคอวานิ์ห้องสมุดว,วิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์ห้องสืบค้นข้อมูลทางอินเทอร์เน็ตห้องเรียนสีเขียวห้องธรณีวิทยาห้องดาราศาสตร์ ส่วนพุทธศาสตร์ศูนย์อาเซียนห้องจริยธรรมห้องสมาร์ทคัสลูมห้องเรียนคุณภาพห้องนาตศิสินดนตรีไทยห้องลูกเสือเนนารีห้องดุริยางสากลห้องปฏิบัติการทางวิทยาศาสตร์ห้องปฏิบัติการคอมพิวเตอร์ห้องรมสักรมสักทีวีออนไลน์ เรียนร่วมศักลานกีฬาลานกิจกรรมสระว่ายน้ำอาคารพลาศึกษาสวนหย่อมสนามกีฬาอาคารอเนกประสงค์บริการเทคโนโลยีการศึกษาศูนย์สืบค้นอัตโนมัติ Auto Searching Information Center ระบบสื่อสารไร้สายไวไฟ จัดการเครื่องมินิ iPad โปรแกร,รมบริหารจัดการผู้เรียน no mini k n o w l มิน i เคเ KM โปรแกร,รมสำเร็จรูปต่างๆเช่น Google a p f o r Education และ Apple a l f o r Education ในการเรียนการสอนหรือการสอนวัดประเมินผลด้านต่างๆการสอบคัดเลือกสอบเข้าศึกษาต่อระดับอุดมศึกษาสอบ SNE contest สนามสอบเสริมเพิ่มเติมความรู้ กิจกรรมเข้าค่ายพัฒนาความรู้ทางวิชาการจัะประกวดแข่งขันส่งเสริมความสามารถพิเศษของนักเรียนด้านวิชาการดนตรีกีฬาศิละปะหัถกรรมนักเรียนโดยใช้กองทุน100ปีโรงเรียนนครสวรรค์สนับสนุนจัดทำระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนจัดทำโปรแกรมสำเร็จรูปในการบริหารจัดการโรงเรียนเช่น I s อ h o o l โปรแกรมบริหารการเงิน พัสดุบัญชีด้วยระบบบริหารการมีส่วนร่วม S B M ยึดระบบธรรมภิบาลบนพื้นฐานปรัชญายของเศรษฐกิจพอเพียงยึดนักเรียนเป็นสำคัญยึดมั่นในอุดมการเรารักเกียรติรักศักดิ์รักโรงเรียนเราภาคเพียรมุงมาดปาจนาจันลงให้นครสวรรค์อันโสภา เป็นสถาบันเด่นดังดวงเดือนทำให้โรงเรียนคนครสวรรค์ของเราก้าวล้ำนำหน้าส่สากลมาจนถึงปัจจุบัน